ผมต้องเล่าก่อนนะว่าเมื่อเช้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมนอนเนี่ยมันเหมือนผู้ป่วยติดเตียงแหละคือเหมือนกับว่าตรงนี้มันปวดตรงนี้มันปวดอย่างเงี้ยแล้วก็ท้องก็ปวดอย่างเงี้ยคือคุณเข้าใจครับว่าแบบล้างหน้าแล้วแบบคือแปรงฟันเนี่ยอย่างเงี้ยผมถือแปรงอย่างงี้นะคือยังโอเคยังแปรงยังค่อยๆอย่างงี้ได้แต่ว่าต้องหัวต้องไปด้วยแปรงเนี้ย <laughs> โอเคครับตอนนี้เป็นเวลา 11:30 นะครับจริงๆผมตื่นตั้งแต่ประมาณ11 โมงนี้แล้วแต่ว่าผมไปเข้าห้องน้ำมาเล็กน้อยนะครับก็คือปกติแล้วผมจะเข้าน้ำออกเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยไม่ออกนะครับผมคือแปลกเหมือนกันนะเพราะว่าปกติแล้วตื่นมาจะเข้าน้ำออกนะครับแต่ว่าคราวนี้ไม่ออกนะคือผมมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันอาหารที่เข้าไปทุกสิ่งทุกอนูขุมขนเนี่ยนะครับมันก็เอาไปซ่อมร่างกายผมหมดเลยเพราะเมื่อเช้าเนี่ยผมต้องเล่าก่อนนะว่าเมื่อเช้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผมนอนเนี่ยแล้วผมตื่นขึ้นมาแบบมันเหมือนผู้ป่วยติดเตียงแหละคือเหมือนกับว่าตรงนี้มันปวดตรงนี้มันปวดอย่างเงี้ยแล้วก็ท้องก็ปวดอย่างเงี้ยผมก็อยู่อย่างเงี้ย ผมมีหมอนข้างสองข้างผมก็ยกหมอนข้างนี้ออก แล้วก็ยกหมอนอุ้มข้างนี้ออกไปตรงนี้แล้วก็กลิ้ง <laughs> ลงเตียงโคตรอนาถเลยคือแบบมันปวดอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือหุ่นของผมวันนี้นะวันนี้น่าจะ17เรื่องไม่แน่ใจนะครับ17อันนี้ไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้อะไรนะก็คือว่ายกแค่นี้ยังปวดเลยโดนชนตรงนี้ชนตรงนี้นะครับก็เท่าที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่าตรงนี้มาละ อยู่ก็มีคัดตรงนี้ มีคัดตรงนี้เริ่มมาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผมเวททั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 3-4 ครั้งได้มั้งนะครับประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยน้อยมากครับ3อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่2อาทิตย์ปวดไปปวดมาครับเรามากินอาหารเสริมกันเลยนะตอนแรกเราก็จัดโปรตีนก่อนเลยนะครับวันนี้จะเป็นวันปั่นงานแห่งชาตินะเพราะว่าผมไม่ต้องไปมอนะครับไม่ใช่ไม่ต้องไปมอหมายว่าวันนี้ไม่มีคิวไปมอนะครับคือก็ energy กว่าเมื่อวานแน่นอนอยู่แล้วคือวันนี้ผมมองว่าเล่นขาไม่น่าไหวนะคือก็เล่นไหวแล้วเพียงแต่ว่าเราก็ ไม่ต้องไปเล่นหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าช่วงบนยังไม่สำเร็จเลยนะแต่ว่าควรจะเป็น stack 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 ไปเลยนะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยครั้งเดียวแล้วหนักๆสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับผมเพราะว่าความลับของมันคือความ consistency มากกว่านะก็คือว่าต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผมการเล่นหนักๆครั้งเดียวเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไรนะสู้เล่นแบบหนักกลางๆแต่เล่นได้หลายๆวันดีกว่านะเล่นได้แบบบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาทิตย์หนึ่งผมควรจะเวทออกมาสัก4รอบนะไม่ผสมมัทฉะนะเพราะว่าผมมองว่าน่าจะกินมัทฉะเยอะไปหน่อยนะเลยไม่เข้าห้องน้ำเลย มันกำลัง deficit อย่างหนักเลยนะเพราะว่ารู้สึกได้เลยว่าตอนแรกแบบท้องมันไม่มีอะไรอ่ะเช่นตอนเนี้ยเดี๋ยวผมมาคู่ให้ดู คือตอนแรกท้องมันไม่มีอะไรพอท้องไม่มีอะไรปุ๊บพอไอ้นี่ใส่เข้าไปปุ๊บมันรู้สึกแบบโอ้โหมันวาบ <laughs> ท้องเลยไม่ใช่ว่าแบบคือเหมือนกับว่ามันโดนดูดอะไรเงี้ยนะผมมัน หมุนอยู่ในเนี้ยต่อมาก็เป็นตัวนิวเทรียมนะครับผมมองว่าเดือนหน้าเนี่ยน่าจะต้องกินตัวเนี้ย2ซองแล้วเพราะว่าต้องการได้วิตามินที่มากขึ้นแล้วอยู่ในขั้นแบบ pre intermediate แล้วตอนนี้เป็น beginner อยู่นะ คือ ไขมันดี โอเคครับ แล้วก็มา start my day กันนะครับ คือเริ่มทำงานนู่นนี่นั่นนะครับก็ผมจะไปกินข้าวอีกสักพักหนึ่งนะก็คือเหมือนกับว่าเป็นข้าวเที่ยงนะครับ เที่ยงแบบก็อาจจะไม่เที่ยงจริงนะ เพราะว่าผมกินหนักประมาณสักตอน3 โมง4 โมงนะครับช่วงนั้นก็คือผมจะสามารถกินตัวไอตัวสาหร่ายได้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ตีกับตัวไขมันดีที่ผมกินไปนะเพราะวันนี้ผมตื่นค่อนข้างจะเรียกว่าสายไหมก็สายนิดนึงนะครับผมไม่นิดเยอะเลยอะเพราะจริงๆนะผมมีแผนว่าจะตื่นประมาณแบบ8 โมงหรือไม่ก็7 โมงนะเพื่อจะมา cardio แต่ว่าไม่ตื่นเลยนะคือพอตื่นอีกที10 โมง แบบอย่างนี้แล้วอ่ะ <laughs> ก็ต้องฝืนนะครับก็ต้องแบบอันนี้ต่อไปนะเพราะของพวกนี้เดี๋ยวมันหายไปเองนะมันก็จะสบายขึ้นนะผมก็เดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา5 โมงนะครับก็ผมกำลังจะไปกินข้าวเย็นนะครับข้าวไม่ใช่เรียกว่าข้าวเย็นหรอกคือข้าวระหว่างก่อนเย็นนะครับผมก็เป็นมื้อที่2นะครับพอมื้อแรกเนี่ยผมกินไข่ต้มไปนะครับผมคืออาหารเสริมที่ผมกินไปตอนเช้าเนี่ยถือว่าเป็นมื้อแรกนะครับไอ้ไข่อะไรเนี่ยถือว่าเป็นมื้อที่2แล้วนะถึงแม้ว่าจะติดกันก็ตามนะครับผมจะติดหรือไม่ติดเนี่ยก็ถ้าที่ผมคุยกับทางโค้ชผมมาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องนะครับผมก็คือจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็อีกมื้อหนึงนะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็ผมกินไข่ต้มไปแล้วใช่ไหมครับผม5 ฟองนะแล้วก็มีโฮลวีต2แผ่นนะครับแล้วก็ซึ่งมันก็จะมีโปรตีนประมาณ5 ฟอง4 ฟองเป็นไข่ขาวก็3 4 12 ประมาณ 12 กรัมนะบวกกับเต็มๆอีก1ฟองใช่ไหมครับผม7 กรัมก็เป็น 18 กรัมนะครับ19 กรัมนะ19ประมาณ19ถึง20 กรัมนะครับผมก็เพิ่มไปประมาณนั้นนะครับก็ตอนนี้เราจะไปกินอาหารเย็นกันแล้วนะครับผมก็กินบล็อกไว้ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะผมกะจะ cardio นะคือเหมือนกับว่ามันยกอะไรไม่ไหวเพราะตรงนี้มันตึงมันคือวันนี้คือแบบทำอะไรช้า slow มากมันตึงนะครับกะจะไปกินแบบว่าไอ้ไขมันดีตอนเย็นทีหนึ่งนะครับเพราะว่ากินข้าวค่อนข้างจะติดกันบ่อยนะครับ ผมต้องพยายามเว้นตัวไขมันดีให้ไม่ชนกับตัวไอตัวบล็อกนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันชนมันก็กลายเป็นไม่ effective นะครับ ก็ไขมันดีนะครับ เว้น2ชั่วโมงแล้วก็ตัวบล็อกนะครับผมก็คือตอนนี้นะผมกินตัวบล็อกไปแล้ว แล้วหลังจากนี้ประมาณสัก2ชั่วโมงผมก็กินตัวไขมันดีเข้าไปนะครับ แล้วก็ไป cardio นะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเขาเรียกว่าไง หลังจากนั้นก็จะไปกิน หลังจากนั้นก็จะกินเวย์กินอะไรตามปกตินะผมไม่ได้กินข้าวเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ โอเคนะผมขณะนี้เป็นเวลา2 ทุ่มนะครับ ก็ ผมจะไปเตรียม cardio แล้ว ผมก็แอบท้อๆนะเพราะมันแบบมันปวดมันแบบโอ้โหปวดมากเดี๋ยวคุณดูสภาพผมถอดเสื้อนะถ้าเกิดผมจะถอดเสื้อ ผมไม่ได้ล้อเล่นนะผมถอดจริงๆ เนี่ยคือถอดเสื้อถอดไม่เท่าไหร่ใส่นะผมต้องบอกว่าตอนใส่โอ้โหมันทรมานมากนะอันนี้เป็นหุ่นของผมก่อนที่จะไป cardio นะคือยกแขนลำบากอะไรลำบากนะนี่กินข้าวเรียบร้อยแล้วผมกินข้าวกะเพราหมูนะครับผม300 กรัมนะครับก็300 กรัมนี่คือก็โปรตีน50กว่ากรัมอยู่แล้ว40-50 กรัมแน่นอนนะครับเสร็จแล้วนะครับก็กินคาร์โบไฮเดรตนะครับผมเป็นข้าวกล้องนะครับผม50 กรัมนะครับแล้วก็ตัวขนมปังโฮลวีตแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ซุปเล็กน้อยนะครับก็ไม่มีอะไรในนั้นนะครับผมก็คาร์โบไฮเดรตน้อยแล้วพร้อมที่จะลดนะครับก็ไปกินอาหารเสริมก่อนนะครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรไขมันดีนะครับเพราะว่าตรงนี้ตอนนี้มันกินได้แล้วนะครับผมไขมันดีเนาะคือผมกิน fat burn ไม่ได้นะเพราะว่าถ้ากินแล้วเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ แล้วพอนี่เสร็จผมก็จะอีกสักพักหนึ่งผมก็จะไป cardio นะครับผมจะพยายามให้มากสุดที่ทำได้นะคือเหมือนกับว่าเดินคือตอนเนี้ยตรงช่วงเนี้ยร้อนร้อนร้อนแบบเผาไปหมดแล้ว <laughs> คือมันร้อนเผาไปหมดจริงๆนะผมเนี่ยผอมลงไงลงไม่รู้นะครับยังไงไม่รู้ลองดูได้ครับ ร้อนเผาเลยนะผมมันซ่อมแซมมันปวดมากนะครับก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้มันนอนแล้วมันจะเป็นไงนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันตอน cardio อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เวลา สี่ทุ่มสี่สิบ นะครับก็ผมจะ cardio แล้วตอนแรกแต่แบบเนี่ยคุณเห็นผมเดินไหมผมเดินผมยังต้องอย่างเงี้ยท่าอย่างเงี้ย ไม่ได้ดึงแต่มันตึงเอง <laughs> คือมันตึงมากอะช่วงตรงเนี้ยอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยมันอะไรลำบากมากเลยอะผมไม่รู้จะอาบน้ำลำบากขนาดไหนวันเนี้ยยุ่งเอาอย่างนี้ดีกว่ายุ่งมาก ก็คือว่า หุ่นวันนี้ก็ปกตินะครับ มันมีเขาเรียกว่าไงอะพอกินข้าวพออะไรไปมันก็ขึ้นมานะครับผมแต่ว่าก็เล็กน้อยนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเกิดอาการแบบบวมๆมากกว่า ก็คราวนี้เราก็กินอาหารเสริมมาเลยนะเป็นโปรตีนมื้อสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือกินแทนมื้อเย็นนะครับจริงๆมื้อเย็นก็ผมกินมันไม่เรียกว่ามื้อเย็นมื้อเที่ยงผมกินประมาณตอน5 โมง5 โมงบอกว่าทุกอย่าง5 โมงกว่าๆนะครับวันนี้เราผมจะไม่ผสมชาเขียวนะเพราะว่ากินมาเยอะแล้วนะครับผมรู้สึกว่าดีไม่ดีอาจจะไม่คุ้มอาจจะแบบว่ากินเยอะเกินไปนะแต่อันนี้จะเอาเป็นความนัวๆแทนนะครับแล้วผมก็จะกินตัวล้างท้องรวมไปด้วยเลยนะทีเดียวคือมันลำบากเพราะว่าแรงมันเหมือนคือตรงเนี้ยร้อนตรงเนี้ยจับเลยร้อนร้อนร้อนหมดเลยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยร้อนร้อนเกลี้ยงนะผมไม่ต้องห่วงอะร้อนแบบร้อนเผาเลยเลือดมันร้อนนะไฟมันแรงนะเลือดมันร้อน
และมันร้อน อย่าห้ามพี่ให้น้อง
ดูผมเขย่าเดี๋ยวโคตรอนาถใจอะคือมันปวดตรงเนี้ย ผมมองว่าเอ้ยบางคนเอ้ยพี่ถ้าใส่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ละลายมันดูดซึมไม่เร็วอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็ <laughs> ลงไปผมก็กินน้ำตามอยู่ดีนะครับเดี๋ยวลดสับปะรดมันไม่ชัดตะไคร่น้ำแซ่บๆมันก็กินเนี้ยทุกคนเห็นหลายท่านเห็นก็คงเบื่อแล้วนะกินทุกวันอะไรเงี้ยก็ผมอยากให้ทุกท่านเห็นนะว่า result มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะก็อาจจะมีเปลี่ยนบ้างผมไม่รู้เหมือนกันก็ต้องลองไปดูเทียบกับวันแรกดู เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเหลือตอนตัวก่อนนอนแล้วนะครับวันนี้เป็นหุ่นของผม อันนี้เป็นหุ่นของผมวันนี้คือขอโทษมันนี่ไม่ได้ดูมันตึงคุณผมไม่รู้คุณสังเกตมันแต่มันตึงมากเลยตรงเนี้ยนมตึงมากหุ่นของผมนะ แปลกมากเลยอ่ะ ยกไม่ได้พอยกปุ๊บมันก็ไปโดนกล้ามเนื้อตรงนี้ก็ยังไงเดี๋ยวก็ไปเจอตอนนอนทีนึงกันนะครับโอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตี 3:30นะครับผมเกือบตี 4นะครับไอเหตุผลที่มันช้าขนาดนี้เป็นเพราะว่าคือกว่าผมจะทำนี่อ่ะคืองานเสร็จจริงๆอะตี 1นิดๆนะผมก็จะไปอาบน้ำโอ้โหมันคือคุณเข้าใจครับว่าแบบล้างหน้าแล้วแบบคือแปรงฟันเนี่ยอย่างเงี้ยผมถือแปรงอย่างนี้นะคือยังโอเคยังแปรงยังค่อยๆอย่างนี้ได้แต่ว่าต้องหัวต้องไปด้วยแปรงเนี้ย <laughs> อาบน้ำก็คือแบบไม่ต้องพูดถึงการถูอะคือไอเนี้ยโอเคถูได้นะแต่ว่าถ้าเกิดไปอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วตอนอยู่ห้องน้ำมันเหมือนกับมันทรมานมากแบบข้างหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงกระถูลำบากเรียกว่าเป็นการอาบน้ำที่ไม่ enjoy เลยครับผม <laughs> แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันสะอาดขนาดไหนด้วยหรือเปล่านะครับผมก็สะอาดเท่าที่มันสะอาดได้นะวันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะอันนี้เป็นหุ่นของผมวันนี้นะผมไม่แน่ใจว่าวันนี้วันที่16นะ16 17ไม่แน่ใจผมยกขึ้นได้ดีขึ้นแล้วเห็นไหมตอนแรกเมื่อเช้าอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้อยู่อย่างเงี้ยละอ่ะได้นิดนึงแล้วครับ ก็เป็นประมาณนี้นะเริ่มมีเป็นทรงมาให้เห็นบ้างนะครับผมเนี่ยนะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชัดขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็มีทรงมาให้เห็นบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับตอนนี้ก็ยังรู้สึกตึงๆกับไอ้ตรงนี่เลยอ่ะเรามากินอาหารเสริมกันครับเป็นยานอนหลับเลยนะครับผมตัวเดิมตัวเดียวตัวเดิมนะครับผมจริงวันนี้ผมนอนดึกไปนะครับผมจริงๆมันไม่ควรจะนอนดึกแบบนี้นะครับควรจะมีวินัยมากกว่านี้แต่ว่าอย่างว่างานมันไม่เสร็จอะให้ทำไงคือมันก็ต้องเลือกอะระหว่างแบบงานคุณไม่เสร็จแล้วเป็นไงก็ ขออีกโซบเลย ผมกินน้ำน้อยนะวันนี้คือกินทีเกือบลิตรอะ <laughs> นะครับก็ลงไปเรียบร้อยนะผมสบายแน่นอนนะครับคือไอกิจกรรมที่ผมทำอยู่เนี่ยยกน้ำหนักเล่นเวทกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยมันคือกิจกรรมที่ค่อนข้างจะ consume เวลานะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะ consume เงินผมด้วยนะครับผมอย่างที่ทุกท่านทราบไปแล้วเซตหนึ่งมันก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับผม 20,000 กว่าบาทนะครับไอ้ result อะไรเนี่ยผมยังไม่สามารถพูดได้นะครับเพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วมันเป็นยังไงนะมันทุกอย่างมันยังไม่เข้าที่นะมันเข้าที่แค่เรื่องกินอย่างเดียวนะเรื่องนอนก็ยังไม่เข้าที่นะเรื่องออกกำลังกายก็เริ่มจะเข้าที่บ้างแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมก็สังเกตความเปลี่ยนแปลงได้ว่ามาจากผิวอะไรเนี่ยความชุ่มชื้นจากน้ำนะครับความ bright ความแบบโอเคนะครับผมรู้สึกได้ว่าแบบผอมลงอะไรเงี้ยแต่มันก็แค่นั้นนะครับแต่ว่าก็มันเป็นแค่ความรู้สึกนะครับผมเราเอามาจัดอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเดือนนึงเราน่าจะให้เห็นกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วมันไปได้ไกลถึงไหนนะครับผมมองว่าได้อยู่นะครับผมได้อยู่ถ้าเกิดว่าไปแบบ2 เดือนแล้วเงี้ยถ้า2 เดือนแล้วแบบมันต่างในนิดนิดเดียวเงี้ยผมก็บอกเลยว่าคุณไม่ต้องซื้อนะคุณไม่จำเป็นต้องดูคลิปผมต่อแล้วก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วไอ้คลิปซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมีประมาณเกือบ100 EP นะครับผมหรืออาจจะ100 EP เลยก็ได้นะก็แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน fail ก่อนหน้านั้นแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ satisfy นะครับผมไม่ได้พอใจไม่ได้อะไรก็มันก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องทำอย่างนั้นต่อไปนะครับก็ผมก็ทำตามที่เขาไกด์ทุกอย่างแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่ work ก็คือไม่ work นะครับผม <laughs> ผมก็โดนผมก็พี่ผมก็ดังเอาอย่างนี้แหละพี่ผมโคตรดังเลยบอกงี้นะ <laughs> ก็ผมขออนุญาตไปนอนก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ good night ครับ good night นะครับ